สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะ ในไมคาราโอเกะ พี่เขากำลังเปลี่ยนอยู่นะ มันมาเลยนะ เจอเบนนะเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายคลิปกันนะ ถ่ายคลิป ร้องเพลงเฮ้ยพี่
ฝัดโลด้านะ
ที่ที่ที่เพลงครับที่เพลงที่เพลง ที่เพลง เออที่เพลงนั่นแหละ
ฟัดโลด้า
อันแรกเลยพี่ เดี๋ยวให้ใครร้องวะ ไม่ต้องมีใครร้องอ่ะ นะครับ นี่คือไมค์ของผมนะครับ นะ เพลงอะไร เยอะ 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 เพลงอะไรพี่ เล่นเสียงยังอ่ะ เฮ้ย เห็นไหม เล่นเสียงวิดีโอสีดำสีดำเล่นเสียงวิดีเล่นเสียงวิดีโอ สีดำสีดำ อย่าเออ
Test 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 หนึ่งสองสาม
พ่องตาย
ยามเกิด
ไปกินกระเปิด
ที่บ้านตะแปะ
ไปนอนไอ้เต้ย
ที่เวยบังคา
แผ่นนั้นใช้ไม่ได้พี่เจมส์
เอาเวมสีทลาม
อลามสีทเว
ถ้างั้นมึงเอาปืนไปยิงไอ้สัส
น พี่เจมส์พี่เจมส์ปิดเครื่องนี้ก่อน ปิดเครื่องนี้ก่อนนี่
พี่ก็ไปเลย
เย็ดแม่ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ เต้ย
เก็บประตู ลูกกดนะ
เก็บ เก็บ
กูกูกำลังเก็บอยู่ไอ้เหี้ย
เก็บ อ้า ไม่สม เพราะขาหัก ดีไม่เทวี อี อีเหี้ย มึงเปิดไมค์กู สัตว์มึงเปิดไมค์กูกูเจ็บ อุ๊เดี๋ยว ตัดคลิปไปเลย ไม่พูดก็ได้อืมไม่พูดละ รอก่อนนะ
สวัสดีครับเราคือชาวล็อกเกมเมอร์นะครับที่ทำของพังนะครับ กวนตีนมันนะครับ เป็นแล้ว
อีเหี้ยไม่ใช่เพลง
ด้วยด้วยปีรัญญาแล้วไม่ไม่หัวขาด
อย่าเออ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงวะณวันที่เจ็ดเดือนแปด ปีพศสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก
คำเตือน ขอ
คายคานขี้ขี้เครือขาขี้ไข้ขอบโคมอีสัตว์ เรื่องอะไรอีก เจอไหมอย่างเท่แล้วก็วืบแล้วก็ไปโดน
โลกแพ้ ทนไม่ได้ มาบอกใคร
หมอบอกหมอ
ที่จะพอมึงตาย
ไอสัตว์ตอนนี้กูยังจะมีทันอยู่หรือ
ไม่
ประจักษ์ตอนนี้มึงยังจะเป็นฮีโร่
วายมั้ย
และนมอย่างนั้นมึงทำมันใช่ใช่หรือ เปล่า
บอก
แต่ที่มึงลงเล่นห้องทำไปได้ไงสัตว์ ไม่มีแค่หลังไอ้เหี้ย หัวเขาขาดทำให้ก็ทำนั้น
ไม่มีเสียงนะ
ของมึงแหละพูดอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้นี้ไม่มีเสียง
แล้วพี่ลองพูดดิเออ
เอ้า
อ๋อพูดต่อไอ้นี่
What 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 โลหนึ่งโลหนึ่งสองสาม อีดา ปิด TV ก่อน
มันทำไมไม่ดีวะ
มันไม่เกี่ยวกับไอ้นั้น
มันเกี่ยวไปแล้ว ลำโพง
บ้า
ลำโพงหรืออะไรบางอย่างนี่แหละ ลำโพงหรืออะไรบางอย่างนี่แหละ
รู้แล้ว
อะไร
ทำไมไม่มีเสียงนะ
มา
ไหนโทรศัพท์พี่เจมา
มา
รู้แล้วห้ามห้ามห้าม ถ่ายอยู่
แล้วเนี่ยตั้งอยู่แล้วทำไม
รู้แล้ว มันเป็นเพราะอะไร
ทำไม
แม่ง พี่เจน้อยนี่ก่อน เฮ้ยตัวเก็บไว้ แป๊บนึงนะลองไปที่หน้าหน้าจอใหม่ก่อน ปิดปิดลำโพงก่อน เพราะมันดัง เอาไปที่หน้าจอ
Time to fucking เลคิมโบ
ไม่มีหาทำ แฟลชนิวส์ และละคร เสื้อสีฝุ่น วันนี้เสนอเป็นตอนจบค่ะ
แล้วเราไปที่หน้าหน้าเดิม
คุณแม่พี่มา
ลงเกมไม่ใช่เหรอ
แม่พี่พูด แม่
ฮะ ทำแบบทูทูฟัก
ไม่ได้เลยเต้ย
ทำไมนะ
มันไม่ได้
เล่นเกมดีกว่า
นี่เลยร่างสาวรักกับศูนย์นี่เลยมาเป็นลิงย่า
เออปาปิรันย่า
มัน มันไม่มีเสียงนะจ๊ะพอเปิดในนู้น พอเปิด ไอพอเปิดหนังอะมันไม่มีเสียง
แล้วแล้วใช้เทียบไม่ใส่อะ
ฮะ
เทียบไม่ใส่
ก็เธอคือ
น่าเสีย
number one number one number one
เสร็จเพลงหรือไม่นี่
ได้แล้ว
ยังไม่กินหมดแล้ว
อ๋อ
วัดตุย
แม่แม่
ขอจบแค่นี้นะ ในเรื่องเพลงคาราโอเกะนี่ไม่ต้องเลยนะ